ถอนเฮ้ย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 โอ้ เฮ้ย ตึงครับตัวนี้ตึงครับนะ นี่ครับนะ ปลานิล สุดยอดเลยครับ ถอนดูแล้วครับ ครับ นี่ครับนะ โอ้โหปลานิลนะครับ ดูครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลา แล้วก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคนตกหลิวนะครับช่องของนาเล่นะครับ เช่นเดิมนะครับวันนี้นาเล่ก็พาพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่าน มาออกหมายอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้นาเล่พาพี่ๆน้าๆนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมาออกหมายก็คือ ใจจริงแล้วนาเล่จะไป หมายอ่างเก็บน้ำหนองบอนนะครับแต่พอดีขับรถผ่านมาไปเจอคลองเล็กๆอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนไม่ไปละอ่างเก็บน้ำหนองบอน นาเล่จะลองตกอยู่ในคลองนี้นะครับมันน่าจะเป็น ประมาณเหมือน คลองส่งน้ำที่แบบ ชาวบ้านในพื้นที่เอาไว้ใช้ในการเกษตรทำไร่ทำนานั่นเองนะครับแต่พอดีขับรถผ่านมาเจอปลานิลที่แบบตัวไซส์สวยๆกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับก็เลยว่าจะแวะตกดูนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับเพราะว่าเป็นคลองที่ไม่ใหญ่มากนะครับเป็นคลองส่งน้ำนี่แหละครับคลองที่แบบว่าเอาไว้ใช้ทำการเกษตรนะครับขับมาปุ๊บเจอปุ๊บก็เลยเปลี่ยนแผนเลยนะครับจากที่ว่าจะไปหมายหนึ่งก็ขับผ่านมาเจออีกหมายหนึ่งก็เลย ตัดสินใจ ลงตรงนี้เลยนะครับก็คือเปิดหมายใหม่ดูนะครับว่า ปลาจะกินไหมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นาเล่ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดหมายแล้วก็ทำที่ทำทางแล้วก็ที่นั่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนาเล่จะตกชิงหลิวในระยะ 3.6 นะครับเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับเหมือนเดิมครับ1ตะขอเราจะใช้เป็นเหยื่อสดและอีก1ตะขอเราจะใช้เป็นเหยื่ออ่อยนั่นเองนะครับผมตอนนี้ นาเล่ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเราไปจ้องทุ่นพร้อมกันเลยดีกว่าครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาไปครับ มาครับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ หมายแรก ลุยครับ ลงน้ำเรียบร้อยครับหมายแรก คลองนี้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่านาเล่ขับรถผ่านก็คือ เห็นปลานิลอยู่แวบๆนะครับไม่รู้ว่าจะกินเหยื่อเราหรือเปล่านะครับ ก็15นาทีผ่านนะครับ <laughs> ก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับพี่ๆนะ หรือจะไม่มีปลาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวลองนั่งสักพักดูครับ หมายนี้ นาเล่ก็ไม่ได้อ่อยเลยนะครับก็คือมาถึงก็เปิดหมายเสร็จอะไรเรียบร้อยก็คือตกเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยใครมาตกนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า ปลาเขาอาจจะยังไม่คุ้นเหยื่อหรือว่าไม่เคยเจอเหยื่อก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองนั่งดูสักพักนะครับเผื่อ อาจจะมาแบบตอดๆหรือมากินของเรามั่งนะครับ หลุดครับหลุด นี่ ของนี้มีปลานี่ หลุดครับ ไปครับลุ้นต่อครับ ถอน โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ย เฮ้ย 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 ปลานิลครับ ปลานิล เฮ้ย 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 ตัวสวยด้วย ปลานิลครับน้าๆ เนี่ย ตัวสวยด้วยครับ เอาแล้วทีนี้ เก็บก่อน เก็บก่อน มาครับ ลุยต่อครับ ฮึบ มีอาการเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะเข้าฝูงแล้วครับ ถอน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ปลานิลครับ ปลานิล <laughs> เนี่ยครับ เนี่ย โอ้โห แจ๋ว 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 ไปครับ ลุ้นต่อครับ ถอน เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย ตึงครับ ตัวนี้ตึงครับนะ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย นี่ครับนะฮะ ปลานิล สุดยอดเลยครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวสวยๆ ครับ ไปครับ ลุ้นต่อครับ กดหรือจะถอน เอาสักอย่าง ถอนครับ ถอน เฮ้ย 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 ครับ นี่ครับน้าๆ โอ้โห ปลานิลนะครับ ดูครับ ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ไปครับ ลุ้นต่อครับ ถอน เฮ้ย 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 นี่ครับน้าๆ ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ปลานิล แจ่มเลยครับ ไปครับ ลุ้นต่อครับ พี่ๆ น้าๆ กด นี่ ปลาอะไร ครับผม ตัวสวยๆ เลยครับผม นี่ครับน้าๆ แจ่มครับ แจ่ม ครับผม พี่ๆ น้าๆ นักตกปลา และก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และแล้วนะครับ และแล้วก็ได้เวลาที่น้าเล่จะต้องเอาปลาไปทำกับข้าวแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็ค่อนข้างสนุกพอสมควรนะครับ สำหรับหมาย คลองส่งน้ำแล้วกันนะครับเป็นคลองส่งน้ำที่ ชาวบ้านในพื้นที่เขาไว้ทำการเกษตรนั่นเอง ตอนแรก นาเล่ว่าจะไปตกอีกหมายหนึ่งนะครับพอดีขับรถผ่านมาเจอหมายนี้ปุ๊บก็เลยลองแวะดูนะครับเห็นปลานิลลอยอยู่2ตัว3ตัวก็เลยคิดว่า น่าจะมีปลานิลและแล้วนะครับและแล้วก็มีจริงๆด้วยนะครับปลานิลแต่ว่าเป็นปลานิลไซส์ แดดเดียวหรือว่าไซส์ทอดนั่นเองนะครับไม่มีไซส์บูหรือว่าไซส์ที่แบบนางฟ้าที่เราจะต้องการตามหานั่นเองนะครับ ครับสำหรับหมายนี้นะครับนาเล่ก็ใช้เวลาในการตกประมาณสัก3 ชั่วโมงครึ่งได้นะครับเผื่อนาเล่มาถึงก็เปิดหมายใหม่ข้างหลังนี้นะครับก็คือทำการถากถางหญ้ารกๆออกนะครับแล้วก็ใช้เวลาตกสักประมาณตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็น่าจะบ่ายแก่ๆน่าจะเกือบบ่าย 2ได้แล้วนะครับสำหรับหมายนี้นะครับนาเล่คิดว่านะครับปลานิลค่อนข้างน่าจะมีหนาตัวพอสมควรนะครับที่เราจะ ได้เยอะแล้วก็ได้เล่นกันนะครับแต่น่าจะเป็นปลาที่เป็นไซส์แดดเดียวนะครับตัวเล็กนะครับไม่น่าจะมีไซส์บูนะครับอ่ะโอเคครับ พี่ๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังแล้วนะครับ คิดว่ามันเพลิดเพลินและผ่อนคลายบันเทิงใจของ พี่ๆน้าๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนาเล่ก็ ขอนะครับขอรบกวนนะครับขอรบกวนเลยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของนาเล่ คนตกหลิวนะครับผมอ่ะส่วน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับนาเล่จะพาออกหมายหรือว่านำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการ ตกปลาในศาสตร์สไตล์ของชิงหลิวไปในทิศทางไหนนะครับก็คอยติดตามกันไว้ละกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับนาเล่ก็ขอตัว เอาปลาไปทำกับข้าวก่อนนั่นเองนะครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมอ่ะโอเคครับ นาเล่คนตกหลิวขออนุญาตส่งผลงานนะครับกับ คลองส่งน้ำละกันนะครับเป็นคลองเล็กๆที่ชาวบ้าน เอาไว้ทำการเกษตรนั่นเองตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ลงตกนะครับ พอดีขับรถผ่านมาแล้วก็เลยลองตกดูนะครับมาดูกันนะครับว่า นาเล่จะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับกับหมายแห่งนี้นะครับ จะมีตัวสวยๆไหม นะครับ อ่ะโอเค ครับก็มีปลานิลเป็นปลานิลไซส์ปลาเค็มนะครับก็เยอะอยู่นะครับประมาณน่าจะเกือบ10กว่าตัวได้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากรบกวนนะครับกด Subscribe และก็ฝากติดตามนะครับ ช่องของนาลีช่องคนตกหลิวไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ